สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องแก้ม ปนัดดา ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ มื้อนี้กะ
หวานหวานเลยลูก
มาเดินตลาดกับแม่นะคะ
สามไม่ย่างตลาด จ้ะมา
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
บ่แม่นเฮ็ดอันนั่นให้หมู่เบิ่งพุ่นแล้วนั่นน่ะ
ถ่ายคลิปลง ยูทูบ จ้ะ
อืม มื้อนี้ มาย่างตลาดกับแม่นะคะ เออ เพราะว่าเย็นนี้เราจะไป
จับก็
เที่ยวที่อ่างกัน อ่า นี่เป็นภาพบรรยากาศตลาดแถวหน้าปากซอยบ้านน้องแก้ม เออ ยังปากดาก น้ำมะพร้าวบ่นะแม่ อันบ่
แม่น เอาสิเอาสิ
นี่ อันนี้ก็เป็น บ้านน้องแก้มเอง บ้านน้องแก้มมันจะอยู่ข้างซอยโลตัสฝั่งพู้นเด้อค่ะ เอาน้ำมะพร้าวสองถุงจ้ะ มะพร้าวสด วันนี้เรามาตลาดกับแม่นะคะ
สวัสดีจ้า
คุณแม่มาเสียตังค์ <laughs> วันนี้มื้อนี้เราสิไป กินกุ้งอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะคะ เป็นอ่างที่ งวดนั้นไปไลฟ์สดอยู่พู้นนะคะ แล้วเราก็จะไปกินกุ้งอยู่นั่นนะคะ ก็ขอขอบคุณ อีกรอบนะคะ กุ้งจากคุณพ่อประเวศนะคะ เป็นกุ้งสองชนิด หนูจำชื่อกุ้งบ่ได้ กุ้งหยังเนี่ยนะ หนูก็บ่รู้คือกัน แต่เป็นกุ้งเอาไว้ย่างค่ะ แต่แซ่บแรง
เตาด้วย
กลับกล้อง
โอ้หลายอย่าง จำไม่ได้ ต้องไปดูในสมุดจด
แม่ซื้อบักพริกไปทำนะคะ เพราะปกติบ้านหนูจะทำน้ำจิ้มกินเอง ซื้อน้ำจิ้มเฮ็ดเอง เอ้ย
อารมณ์เซียนมาละ
ซื้อน้ำจิ้มมาปั่นเองนะคะ เฮ็ดน้ำจิ้มเองกินทุกเที่ยเวลาเฮ็ดหมูกระทะ
เอามาแต่เหิงนี่ล่ะมือมันใหญ่แล้วกู
อ๋อ เพิ่งมาวันที่สองจ้ะ
โอ้ยไปมื้อดีมื้อใดล่ะ
ไปมื้ออื่นค่ะ
โอ้
จ้า
มันใหญ่แล้วปีเนี่ย
<laughs> ทัก ทักคุณป้านะคะ ปกติหนูก็เคยมาอยู่นี่แหละค่ะ มานั่งขายกล้วย
หกสิบทอนสี่สิบ
นี่หนูจะนั่งขายกล้วยแถวๆนี้ล่ะแต่อันนี้มันห่างแล้วเพิ่นก็เก็บไปแล้ว
ได้บักพริกกับบักพริกค่ะ ตำแหน่งรักษาการผู้การก็
มื้อนี้คนหลายเนาะค่ะ แต่อากาศร้อนมาก
ได้ยัง บักพริกอ่าไปตำน้ำจิ้มให้น้องแก้มจ้ะ
อืมแนวกิน เบิดส่ำนี้ล่ะค่ะ เป็นตลาดแลงมีทุกวัน
ตลาดแลง
บ้านน้องแก้มติน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ป้าจำไม่ได้แล้วว่าสิ
<laughs>
เป็นสาวแล้วเว้ย
ขอบคุณค่ะ แม่เอาหยัง
คือบ่พริกอันน้ำจิ้ม
ป๊าดผักสดมาก
เอาแม่หนูหาย
แต่บ้านด้วยค่ะ ว่าที่ไปตัดที่ได้อยุดอกจากกรรมนี่แล้วแล้วก็
ซื้อพริกแดง
กับผัก
ซี
เดี๋ยวมื้อนี้รอชมคลิปนะคะ คลิป
ยาวๆไป
ไปกิน กุ้ง ที่อ่าง แต่เดี๋ยวนี้อ่างน้ำมันเพิ่มแล้วเด้อค่ะ อ่างน้ำมันเพิ่ม
ดูวะ วันนี้เราก็ดู โม
แต่มื้อนี้แดดแรงมาก เดินตลาดแบบสองแม่ลูก
ซีกำนึงจ้ะ เอาแต่ผักซีอย่างเดียวก็ได้ค่ะแม่
แต่แม่หนูทำน้ำจิ้มอร่อยนะคะ เพราะว่าแม่เป็น อดีตแม่ครัวร้านอาหารดัง ชัยภูมิ <laughs> พูดชื่อไม่ได้
สามสิบห้าบาท
แต่เดี๋ยวนี้แม่บ่ได้เฮ็ดหยังนะคะ เพราะว่าต้องเบิ่งยายดูแลยายเฝ้าบ้านนะคะ เพราะว่า มันบ่ค่อยมีคนอยู่บ้าน <laughs> แดดร้อน
จ้า
<laughs> สวัสดีค่ะ อืม
เพิ่งมาบ้านยายแต่มือก็ได้ไปส่งเขาแล้ว
มีแต่คนทักหนูหนูเขินเด้
ไม่เห็นเด้
แม่ค่ะ เพราะว่าหนูบ่ได้กลับบ้านโดนมาก เขาบ่เห็นหนูโดน เขาก็เลยแบบแปลกตานิดนึง อะไรอีกแม่
เด้เด้พาไปชมร้านเจ้าห้อย ร้านเจ้าห้อยยายยายดอกไปเด้อ ถ่ายคลิปไป
สวัสดีค่ะ
ปลาหมึกเจ้าอร่อยก็
อันนี้ปลาหมึก หน้าสี่แยกชรกาค่ะ
ย่างไก่ย่างไก่ทอด
พี่
อะไรเนาะล่ะ กินเป็นบ่ย่างไก่อะ ปลากับมันย่างซื้อของที่น้ำจิ้มปูด
นี่เราจะพาไปดูแจ่วฮ้อนร้านอร่อย เวลามาชัยภูมิต้องได้กินนะคะเพราะมันแซ่บเยอะ อ๋อนึกว่าเราบ่มา
คนสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแต่วันไหนคะเนี่ย
เพิ่งมาวันที่สองค่ะ นี่
ป้าไปเป็นเด็กเทพมาหน้าขาวสวยใสเนี่ย
ใช่ล่ะ อะยายดวงสวัสดีค่ะ นี่เด้อค่ะพ่อพี่น้อง ร้านแจ่วฮ้อน สุดเด็ดช่อระกาอุ้ย ไปวันที่ห้าจ้ะ มื้ออื่นเนี่ยละค่ะกับมื้ออื่น
ที่ซื้อไปกินทุกรอบค่ะก็เจ้านี่ละค่ะ
นี่ อันนี้ชุดละร้อยแม่นบ่
แมน
ชุดละหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้แซ่บอีหลีพิกัดหน้าสี่แยกชรกา ชัยภูมิจ้า โปรโมทร้านได้เด้อยายดวงเด้อ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
ร่ำร่ำรวยๆนะ
ขอบคุณค่ะ
สวยน่ารักกลับมาคราวนี้
<laughs> ไอ้เขินได้หนูเนี่ย อันนี้ก็ข้างหน้าบ้านก็มีแต่คนบ้านเดียวกันค่ะ เป็นหมู่แม่บ้าง รุ่นน้องแม่บ้าง คนรู้จักพ่อ คนรู้จักแม่ คนรู้จักญาติ
เดี๋ยวมื้ออื่นก็พาไปส่งละ
อืม ไปแดดร้อนเลย ร้อนมาก เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแปดนาทีพอดีเลย
อ่าโอเค
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน ต่อ มันจะมีคลิปอีกต่ออีกตอนเย็นนะคะ แล้วก็จะ เตรียมรอชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ